Happy birthday to you ร้องด้วยสิลิส
Happy birthday to you
ไปมา
Happy
Happy birthday
ใส่หน้ายายนี่กะ
birthday to
ขอร้องเพลงด้วยดิร้องเพลง
to you
you
ด้วย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to อลิ
Happy birthday to
เอาไปดังดึงกับปุ้น
ส อะไรดึงเลย
you
ดึงปุ้นดึงปุ้น
ดูดูพี่ไบร์ทดูพี่ไบร์ทอลิส
จะไปขึ้นอย่างปุ้นนะ
อ่ะดึง
เอา
หนึ่งสองสามหัน
เอาได้ไหม
ดึงเลย
กา
ดึงขึ้นสูงๆเอา
หนึ่งสองสาม
ไป อ้าวโอ้โหวันนี้จันทร์เต็มดวงเลย
นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง
Happy birthday ที่ภูลังกา
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งให้พี่ไบร์ทดึงอีกอันหนึ่ง
โอ้โห เอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องดึงนี้น้องดึง
อน้องดึงน้องดึงอ่ะน้องดึง
นี่น้องดึงอันนี้น้องดึงกลับมานี่
อืม
เดี๋ยวมันจะดังเหมือนพี่บิ๊กไบค์เลยอยู่นี่
อืม
จะดังเหมือนพี่บิ๊กไบค์เลยอ่ะ
อืม
หนึ่งสอง
โอ้
ปัง
อืม
เวทว่า ปัง
พอละปะ
หมดแล้ว
ใช่หมดลูกหมดอืมหมดแล้วทิ้งก่อน
ของเด็กเราจะบอกไหม
หมดแล้วของหนูก็ระเบิดหมดแล้วลูกอ่ะ
ระเบิดไม่ต้องหนูระเบิดไหน
หนูระเบิดแล้วไง
มามามาดึงกับป๊าก็ได้มา
ไหนไหนไหนไปไปไปดึงกับป๊าป๊าไปไปไปขึ้นเร็วข้างบนหนุนไป
พี่ไบร์ทไบร์ทลงมาก่อนลูก
ใบมานี่ใบมานี่
พี่ไบร์ทลงมาข้างล่างก่อน
ใบมา
อืม
ใบมานั่งตรงนี้กิน
อ่า
อืม
ไป
อืม
ดึงไหม ดึงไหม
อ่ะ
นี่ไง
หนึ่ง
อ่าดึง
สอง
เอานี่
อ่าดึงสิ ดึง หนึ่งสองสาม อ่าดิดึง
ออกไหม
ไม่ออกอ่าดึง อ่าดึงหนึ่งสองสามดึงดึง
ว้า
<laughs> ตบมือตบมือ
ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เก่งจังเลย
ใบจะกินไหม
หมดแล้วค่ะ
จะกินไหม
อือหือวิวก็สวย
หมดแล้วปุ้งอลิสทำอะไรเมื่อกี้ปุ้งอลิสจุดพลุปุ้ง
มาพี่ไบค์มากินลูกกินหมูกระทะที่ภูลังกาวันนี้
มามานั่งนี่เร็ว
ฮะ
อ่ะ อร่อยมาก
เห็นไหมกันหน่อย
สวัสดีจ้า
กัดกันหน่อย นี่ นี่นู่นนู่น
อร่อยมาก
เกิดมันมาหนานี่กูเกิดมา อร่อยใช่